สวัสดีชาว Galaxy ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Galaxy ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้มีโปรโมชั่นมานะคะโปรโมชั่นอะไรนะ โปรโมชั่น เติมเชล ได้ นี่ครับ รับของฟรีเนี่ยแหละครับ นี่ครับจะหมดเขตใน วันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 4 โมงเกือบ 15 นาฬิกา 59 นาทีนะครับ นี่ครับขั้นตอนก็ล็อกอินเพื่อ รับ Garena Lucky Box นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเติมในเร็วๆนี้แล้วครับ เราได้เติมเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ โอเคครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ID ฮะ เข้าเล่นเกม FIFA Online 3ตั้งแต่วันที่ 28 ถึงอันนี้แล้วถึงวันที่ 28 กันยายนตุลาล็อกอินเข้าร่วม โปรโมชั่น Garena Box โอเค ตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวัน โอเคครับ เนี่ยแหละครับ ก็ เดี๋ยวอีกไม่นานผมก็จะเอามาให้ทุกท่านดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้แล้วแหละครับ ดูกันเยอะๆนะครับทุกคนครับ ถ้าใครมีสิทธิ์เติมก็ แชร์รูปลง channel ผมได้เลยนะครับ ขอบคุณ